เกาจิ้ง ตัด
นี่นะครับ
ก็ไม่มีอะไรเนี่ยเอาอะไรมาชนะเราอะ
ไม่มีอะไร ลองเปิดดูนะครับเกาจิ้น
เสร็จ
ถ้าป๊อก8แล้วครับ
ครับ9อีกแล้ว
เห็นไหมครับ
เฮ้ย
คุณจะตัดยังไงจะยังไงก็ได้ครับผมสามารถจะป๊อก9ได้
อ๋ออย่างนี้นี่เองคือแบบมันดูไม่ออกว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น
เขา ไม่ออกครับ เราเรียกว่าโกงในไพ่ครับไม่ได้ซ่อนไพ่นะฮะถ้า
ไม่ได้ซ่อนด้วยโกงในตัวมันเองนี่แหละ
ใช่ถ้าซ่อนไพ่มันจะมีการใช้เขาเรียกว่ามีหลักฐาน สมมติก็ค้นตัวเราเจอ
ก็โดน
โดนฮะ
ก็คือให้มันอยู่ในนี้แหละไม่มีหลักฐานอะไรให้
ใช่ อย่างนี้เขาเรียกโกงในไพ่
อันนี้เฉลยได้ไหม
ได้ฮะได้ฮะอันนี้ไม่ยากฮะอันนี้วิธี
เฉลยนะ
เป็นวิทยาทานนะเป็นวิทยาทานนะ
วิทยาทานนะครับอย่าเอาไปโกงให้ใครนะครับ
เป็นวิทยาทานนะครับเราต้องการเลขอะไรเราก็ไว้ล่างเถอะ
ออกไว้ข้างล่าง
เห็นไหม
ครับ
ตัวนี้เราก็
ก็แจะ ตัด
กรีดหลอกกรีดอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม